เรามาเริ่มประสบการณ์การลงทุนของพี่หนูเนยบ้าง หลายคนอยากฟังพี่หนูเนยอยู่ในตลาดคริปโตมายาวนานกว่า หก ปี แล้วก็พี่หนูเนยก็บอกเราตอนต้นรายการด้วยว่าลองทดลองลงไม่ว่าจะเป็น GameFi DeFi นะคะ รวมไปถึงเหรียญอื่นๆด้วยลองมาเยอะเลย ประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้จากการลงทุนในตลาดคริปโต หก ปีนี้มีอะไรบ้างคะพี่หนูเนย
ครับ ด ดอยหนาวมากครับ ครับ
<chuckles>
ล้อเล่นๆ
มีเพื่อนเยอะเลยค่ะ
โอ๊ย มีเพื่อนเยอะเลยตอนนี้ โอ้โฮ นอนนั่งห่มผ้าห่มอยู่บนดอยนะครับ ลงไม่ได้ด้วย เออ ล้อเล่น ๆ ความ ความจริงก็ไม่ได้เล่นใน ใน ในฐานะของนักเก็งกำไรมานานมากแล้วอะ คือเป็น Dev นะ เป็น Dev ค่อนข้าง geek เลยแหละ geek มาก แล้วก็อยากจะลงทุนกับความรู้มากกว่า ก็เลยลงเงินไปเพื่อเอาความรู้ ในช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมา ผมส่วนตัวแล้วกัน ผมว่าผมได้ความรู้ในเรื่องของการ เรื่องระบบ Tokenomics Economics การ run business จริงๆบนคริปโตว่ามันจะเป็นยังไงมากกว่านะครับ ก็ยัง แต่ว่าในเรื่องของการลงทุนก็ ก็มีแหละ ก็ขอแชร์แล้วกัน ในเรื่องของการลงทุนเนี่ย ก็จริงบอกไปแล้วแหละ ก็ขอย้ำอีกนิดนึงแล้วกันว่า ไซเคิล มันจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ next cycle มันก็จะเกิดเหตุการณ์นี้คือว่า Bitcoin Ethereum พุ่งก็จะพุ่งแบบพุ่งทะยาน และเหรียญที่มันเป็นแบบ alternate coin เนี่ย มันก็จะพุ่งแบบพุ่งแซงหน้าไปอีก แต่วันที่ลงอ่ะ alternate coin ก็จะแบบร่วง ร่วงแซงหน้าเช่นกัน ร่วงจนไม่เหลือเลยว่ามัน มันจะร่วงอะไรขนาดนั้นวะ อะไรเงี้ย ร่วงจนแบบมานั่งเสียดายว่าทำไมตอนมันขึ้นทำไมไม่ขายวะ อะไรอย่างงี้เนาะ เออ พูดวะได้ใช่ไหมครับ โทษทีครับ อาจจะหยาบคายนิดนึงนะครับ
ได้ตามสบายเลยค่ะ <chuckles>
โอเคนะครับ โทษทีนะครับ จริงๆเป็นคนสุภาพนะครับ อ๋อไม่ทันแล้วเนาะ ไม่ทันแล้ว
<chuckles>
โอเค บิต Bitcoin Ethereum อะไรเงี้ย ก็ เอ่อ มันก็จะขึ้นลง ขึ้น พุ่ง พุ่งทะยาน ตอนลงก็จะลงประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะลึกไปถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตาม ตามสถิติเป็นแบบนี้ตลอดนะครับ ก็อะไรก็ตามที่เรียนรู้มาใน ไซเคิล นี้ ไซเคิล ที่แล้ว อย่า repeat the same mistake ภาษาไทย ภาษาไทย อย่า อย่าทำผิดพลาดซ้ำใน ใน ใน ไซเคิล ถัดไปแล้วกัน อืม เพราะว่าเนาะ มันมี คือแบบผิดครั้งแรกมัน มันยังพอ พอ เออ เราไม่รู้ไง แต่ถ้าผิดอีกครั้งนึงเนี่ย เราจะเจ็บใจมาก เพราะผมเคยลอง เคยมาแล้วนะครับ อย่า อย่า อันนี้คือเรื่องของ ของการลงทุนแล้วกันนะ แล้วก็อย่าลืมรู้จัก take profit นะครับ อย่าคิดว่ามันขึ้นไปแล้วเนี่ย โอ้ย มันขึ้นตลอดแน่นอน มันแบบไปแล้วไปเลยแน่นอนนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วสุดท้ายอ่ะ ไอ้ ไอ้กราฟที่ขึ้นน่ะมันคือกราฟ technical แล้วก็อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิป กราฟเทคนิค เอ่อ กราฟ fundamental อย่าลืมไปมองตรงนั้นด้วยนะครับ มันเป็นกราฟที่จริงๆ มันคือกราฟ กราฟที่แท้จริงของราคา Bitcoin และราคาของ เอ่อ คริปโตนะครับ อย่างที่สองที่เอ่ออ่ะกลับมาเรื่องของการเรียนรู้ในแง่ของเอ่อ tokenomics หรือว่าการทำธุรกิจบนนี้แล้วกันเนาะ พักหลังจะเห็นไม่ใช่พักหลังหรอกตั้งแต่ cycle ที่แล้วแล้วจะเห็นว่ามันมีการเอาไอ้ตัวระบบเอ่อ economic มา run นะครับก็เอามาล่อเนาะอย่างเช่น cycle ที่แล้วจะเป็น ไอ ซี โอ ไอ ซี โอ เนี่ยค่อนข้างเยอะคือว่าเอาเงินเอาเงินไปลงแล้วก็เอ่อซื้อซื้อขายหมดปุ๊บก็จะมีคนขอซื้อต่อขอซื้อต่อขอซื้อต่อสุดท้ายก็ร่วงจนมูลค่าเหลือศูนย์ ถ้าเกิดไปถอดรหัสไอตัวระบบ economic ของตรงนั้นก็จะรู้ว่าความจริงแล้วเดี๋ยวขอโทษนะครับมีเสียงน่าจะมีเสียงแทรกเดี๋ยวขอปิดแป๊บนึง เสียงของเอ่อ เสียงของ Discord นะครับโทษทีโอเคปิดละเอ่อ เอ่อถึงไหนแล้วนะอ๋อ ไอตัวระบบ economic ของ ไอ ซี โอ พวกนั้นนะก็จะรู้ว่าความจริงมันก็เป็นระบบแชร์ลูกโซ่ดีๆนั่นแหละก็คือว่า ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่โทษทีเป็น bubble bubble ที่เอ่อเหมือนทิวลิปที่มีคนอยากจะซื้อเพราะว่าเชื่อว่ามีคนต่อไปอยากจะซื้อในราคาที่มากกว่าอันนี้ในสิ่งที่เอ่อ Warren Buffett พูดนะครับหรือว่า Bill Gates พูดน่ะก็เอ่อทฤษฎีที่ชื่อว่า Greater Fool Theory นะครับก็ทฤษฎีของคนที่โง่กว่าเอออันนี้ก็อาจจะเป็นคำที่แรงแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วก็เราไม่สามารถเถียงมันได้เลยนะครับกับทฤษฎีนี้เพราะว่ามันเกิดขึ้นแล้วแล้วก็มันเข้าล็อกทุกอย่างเลย Greater Fool Theory ก็เกิดขึ้นกับในปีที่ผ่านมาเหมือนกันนะครับก็คือ Bubble หลายๆอย่างในเอ่อ DeFi DeFi เอ่อ Yield Farming แล้วกันนะครับ Yield Farming ก็คือตลาด DeFi ที่เอาเงินเข้าไปเพื่อเอ่อรอ อ่าเพื่อได้ไอ้ตัวเหรียญนะครับเป็นรางวัลออกมาเนาะแล้วก็เหรียญตัวนี้ไปขายหรือว่าเอาไป stake ต่อเพื่อจะได้มากขึ้นเราก็จะได้มาเป็นสิ่งที่เรียกว่า เอ พี อาร์ เอ พี วาย เนาะเอ่อ การกำไรในหลักหลักต่อปีได้เท่าไหร่ต่อเดือนเท่าไหร่อะไรอย่างงี้เนาะมีการแบบ เอ่อมีนู่นมีนี่อ่ะทุกคนน่าจะรู้เนาะ สุดท้ายตรงนี้คืออะไรก็แชร์ลูกโซ่ดีๆนี่แหละใช่ป่ะเพราะว่ามันคือการที่เราได้ปันผลออกมาแล้วปันผลจริงๆมันไม่ได้มีมูลค่าแต่เราเอาไปขายเพื่อให้คนอื่นน่ะเอาไป stake เพื่อสร้างบางอย่างขึ้นมาแล้วตราบใดที่มันยังขยายฐานไปได้เรื่อยๆมูลค่าเหรียญมันก็ยังเยอะขึ้นเรื่อยๆใช่ป่ะจนวันนึงขยายฐานไม่ได้แล้วมันไม่มีเงินมาหล่อเลี้ยงคนที่อยู่ในระบบแล้ว มันก็แตกแล้วก็เหลือศูนย์ แชร์ลูกโซ่นะครับก็ความจริงแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกของ tradition traditional ที่แบบผ่านมาในโลกของเรา ยี่สิบสามสิบ ปีที่ผ่านมามันก็มาเกิดขึ้นบนบล็อกเชนเนาะแชร์ bubble แชร์ลูกโซ่สองอย่างสองอย่างนี้ไม่เหมือนกันนะแต่ว่ามันเกิดขึ้นทั้งสองอย่างในในคริปโตแล้ว GameFi หลายๆคนโอ้ย GameFi หรือว่าขอ GameFi ภาพมันใหญ่เนาะแต่ว่าขอโฟกัสไปสิ่งที่เรียกว่า play to earn แล้วกันแล้วก็อยากจะบอกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ GameFi ในยุคที่มันรุ่งเรืองอ่ะมันก็คือเป็น play to earn พอไม่ใช่ play to earn คนก็ไม่เล่นหรอกเนาะอันนี้ก็ก็ว่ากันตามตรงแต่ก็พูดให้แฟร์ๆเหมือนกันมันก็มี ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ใช่ play to earn แต่มันก็ไม่ประสบไม่ประสบความสำเร็จอะไรมากขนาดนั้นเพราะว่ามันไม่ดึงดูดให้คนมาเล่น แต่ถ้าเกิดโฟกัสที่ที่เอ่อไปที่ Play to Earn ถามว่า Play to Earn จริงๆมันคืออะไร ถ้ามองในลึกๆเลยนะ อันนี้ผมโดนแบบดราม่ามาเยอะเมื่อปีที่แล้วนะครับ ตลอดปี แต่ผมก็พยายามจะโพสต์เพราะว่ามันผมว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทุกคนจะต้องรู้ Play to Earn โมเดลข้างหลังมันคือแชร์ลูกโซ่ดีๆนี่เอง แชร์ลูกโซ่แบบเต็มๆเลย เพราะว่าเงินที่เอาไว้ที่ earn น่ะให้กับคนที่มันเล่นน่ะถามว่าเอามาจากไหน ปกติเงินในการทำธุรกิจแล้วแบ่งคนที่มาถือหุ้นหรือเอามาปันผลเนี่ยมันคือเงินที่จะต้องได้กำไรจากการ consume ดื่มเครื่องดื่มหมดไป ซื้อขวดใหม่มา มันจะต้องมีการ consume แล้วหมดไป Play to earn ไม่มีไม่มี mechanic นั้นเกิดขึ้น มันไม่มีการที่แบบเอ่อ consume แล้วหมดไป มันคือเป็นอะไรที่แบบสร้างขึ้นมาใหม่ แล้วมีคนเอาไปถือต่อเพิ่ม แล้วก็เอามาสร้างเอามาแล้วก็มา earn หวังถือถือหวังเพิ่มเพื่อจะ earn แล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ สุดท้ายมันคือการมันคือ DeFi ดีๆเนี่ยแหละ แต่ twist ออกมาให้มันอยู่ในรูปแบบของของเกม ให้มันดูน่าเล่น ให้มันดูแบบงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง แต่จริงๆ โมเดลเรื่องเบื้องหลังคือโมเดลเดียวกันก็คือแชร์ลูกโซ่ สมการเดียวกันเป๊ะๆ ก็สุดท้ายก็ผมว่าหลายๆ คนได้เรียนรู้นะครับ พร้อมๆกันจากในตัว GameFi และ Play to Earn ว่าจริง ๆ แล้วแชร์ลูกโซ่มันอยู่ในรอบตัวเรา และเดี๋ยวสุดท้ายใน cycle ถัดไปเอ่อยังไม่ต้องไม่ต้อง cycle ถัดไปขอพูดถึงตรงตอนนี้ก่อน นาทีนี้มีใครพูดถึง Play to Earn อีกบ้างไหมในหนึ่งเดือนสองเดือนที่ที่ผ่านมา ผมเชื่อเลย
เงียบเลย
มันเงียบกริบนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวพิสูจน์แล้วล่ะว่า เออ คือสุดท้ายอ่ะมันคือมันคือแชร์ลูกโซ่ เพราะว่าแชร์ลูกโซ่มันจะเกิดเมื่อตลาดมันมีเงินเข้ามา feed เข้ามาเยอะ จนไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไร ก็เลยสร้างอะไรบางอย่างมาเพื่อทำให้เงินมันหมุน แล้วก็หลอกล่อให้มันเวียนไปเวียนมานะครับ มืออาจจะมืออาจจะวนนิดนึงนะครับ แต่เป็นอย่างนี้จริงๆ อันนี้คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตอนตลาดขาขึ้น เงินมันไม่รู้จะไปไว้ไหนไง มันก็เลยทำมีมี mechanic ในการสร้างเงิน เอาเงินไปแจกนู่นแจกนี่ แต่พอตลาดลงอ่ะ มันจะมีแค่คนที่ทำธุรกิจจริงๆเท่านั้นแหละที่ยังอยู่ได้ ตอนนี้ก็จะมีแค่ Uniswap เนาะหรือคนที่ทำแบบไอตัว OpenSea เอ่อ OpenSea อะไรพวกเนี้ยที่ยังอยู่ได้เพราะเก็บค่า fee เก็บค่าตง แต่พวก Play to Earn หรือพวกที่มันเป็นเอ่อแชร์ลูกโซ่ก็ตายหมดนะครับ พวกนี้ใครจะทำธุรกิจนะครับไอ้พวกเนี้ยมันสอนอะไรเราได้หลายอย่างนะ ได้เรียนรู้แหละว่าจริงๆแล้วธุรกิจที่แท้จริงคืออะไร อะไรล่ะที่มันเกิดมาแล้วตายไป อะไรที่เกิดมาแล้วสามารถหลอกล่อคนให้เข้ามาเล่นได้ แล้วสุดท้ายมาก็อาจจะอาจจะแบบกวาดเงินไปได้ และสิ่งที่ตามมาคืออะไร มีคนดีใจ มีคนเสียใจ มีคนฆ่าตัวตาย มีคนร่ำรวย ทุกอย่างมันมันเรียนรู้ได้หมดนะครับ แล้วก็เอ่อสุดท้ายขึ้นอยู่กับคุณละว่าคุณอยากจะเรียนรู้และอยากจะเอาความเรียนสิ่งที่เรียนรู้ตรงนี้ไปใช้ในแง่ไหนต่อไปนะครับ ก็อันนี้เป็นสิ่งที่ฝากไว้แล้วกันเอ่อทุกคนผมว่าที่ได้เล่นตลาดในช่วงขาขึ้นที่ผ่านมาได้เรียนรู้อะไรหลายอย่าง ก็ลองดูแล้วกันเนาะว่าหลังจากนี้จะทำอะไรต่อนะครับ จากสิ่งที่เรียนรู้มาครับ ตามนี้
ค่ะ นั่นแปลว่าพี่หนูเนยมองว่าพวก DeFi หรือ Play to Earn ที่ไม่ได้มีธุรกิจจริง ๆ ก็คือดับ ช่วงนี้ดับ อย่างงั้นไหมคะ?
ถ้ามีเงินเข้ามาก็ ก็เกิด ถ้าเงินออกก็ดับครับ เพราะว่ามันคือ nature ของแชร์ลูกโซ่ครับ ตราบใดที่มีเงิน
อืม
feed เข้ามา ก็เป็น เป็นช่องทางในการที่แบบเพิ่มความโลภของ ของผู้คน แล้วก็ ก็จะเกิด แต่ว่าวันที่แชร์ วันที่ตลาดมันลงอะ ทุกคนต้องเอา ต้องการเอาเงินออกอะ แชร์ลูกโซ่มันจะไปต่อไม่ได้ เพราะว่าแชร์ลูกโซ่ต้องการขยายฐานใช่เปล่า พอฐานมันไม่สามารถขยายได้ มันก็ไม่ มันก็ดับแค่นั้นเลย เออ สุดท้ายมันเป็นแบบนี้ อืม แล้วก็จะเป็นแบบนี้ตลอดไป
อืม
แม้แต่กระทั่งใน next cycle แชร์ลูกโซ่ก็จะเปลี่ยนรูปแบบเป็นรูปแบบอื่น อาจจะไม่ใช่ GameFi แล้วอาจจะเป็นอย่างอื่น ยังไม่บอกไม่ได้ว่าอะไรเหมือนกัน แต่ว่าก็ต้องยอมรับ เตรียมรับมือนะ อย่ามองสิ่งที่เป็นหน้ากาก ให้มองเบื้องหลังลึกๆว่าจริงๆแล้วเบื้องลึกของมันคืออะไรนะครับ อย่าโดนหลอกอีก
ค่ะ เลยมีคำถามจากคุณผู้ชมนะคะ คุณเจเจโทนี่ถามว่า แล้ว Axie เนี่ยถือว่าตายหรือยัง? ดูบางที่ยังบอกว่าเป็น
ครับ
model ที่ประสบความสำเร็จอยู่เลยค่ะ
X Axie นะครับ ถ้าเกิดไปดูเพจของเขาตอนนี้เขาไม่ได้ใช้คำว่า Play to Earn แล้วนะครับ ก็ลองดูลองดู ถามว่าประสบความสำเร็จไหม ยังเป็นเกมที่มีคนเล่นอยู่ครับ Axie เปลี่ยนโมเดลจาก Play to Earn เป็น Play Play for Fun ละ อืม Free to Play อะไรแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ
อ๋อ
แล้วก็เริ่ม เอ่อ หา หาเงินจากทางอื่นแทน แล้วก็อันนี้สิ่งที่ เอ่อ อย่างหนึ่งแล้วกันที่อยากจะชี้ให้เห็นว่า Axie จริงๆตอนแรกก็เป็นแชร์ลูกโซ่เหมือนกัน ไม่ต่างอะไรกัน แล้วมันก็แตกดับอย่างที่เห็น เอ เอส เอ เอส ในตัวเหรียญของมันน่ะเคยขึ้นมาเท่าไหร่ ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ เอส แอล พี เคยขึ้นมาเท่าไหร่ ร่วงมาเหลือเท่าไหร่ ทุกโมเดลถูกพลอตมาโดยใช้ไอ้โมเดลแชร์ลูกโซ่หมดเลย แต่ Axie รู้แล้วว่าถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปอ่ะ แล้วยังขายความเป็น Play to Earn อ่ะ มันไปต่อไม่ได้ มันตาย เขาเลย twist ออกมาเป็นรูปแบบอื่นเรียบร้อยแล้ว และถามว่า ถามว่าทำไมเขาถึง twist ได้ เพราะว่า Axie มันมีปัจจัยอื่นที่ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่ความโลภ ตัวละครก็น่ารัก การที่ไปตีแล้วก็ได้แรงค์ไปสู้กับคนอื่น มันได้ความสนุก มันได้ความพอใจในหัวใจว่าเราได้ชนะคนอื่นเขา ดังนั้น Axie มี element ของความสนุกในการเล่นอยู่ พอเขาเปลี่ยนโมเดลและยก ยกเลิก Play to Earn มาเป็นโมเดลที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ Axie ก็เลยยังอยู่ต่อได้ครับ แล้วก็สุดท้ายไอตัว Play to Earn ของ Axie อ่ะถามว่ามันคืออะไร ความจริงแล้วมัน มัน treat เป็น marketing นะครับ มันคือเป็นวิธีการดึงคนเข้ามาเล่น
อืม
เออ แล้วก็เป็น marketing ที่โอเคประสบความสำเร็จ แต่สุดท้ายมันก็มีวันตาย มันไม่ sustainable มันไม่ยั่งยืน เออ แต่ว่ามันเริ่มยั่งยืนหลังจากวันที่ Play to Earn มันหมดไป คน คนก็เริ่มกลับมาเล่น แต่หลังจากนี้ก็ขึ้นอยู่กับเขาอะ เขา เขาต้องพิสูจน์ตัวเองนะครับว่า business model ของเขาคืออะไร ที่จะทำให้เกมนี้มันอยู่ต่อไปได้อีก ห้า ปี สิบ ปี หรืออีก หนึ่ง ปีข้างหน้า เอ่อ Payroll เริ่มไม่มี ไม่มีจ่ายพนักงานแล้ว ไม่ ร เริ่มไม่มีเงินจะเอาไปจ่าย เอ่อ ค่าเซิร์ฟเวอร์แล้ว แล้วเกมก็ต้องจบไป อันนั้นก็เป็นจุดที่จะต้องบอกว่าเกมประสบความสำเร็จหรือไม่ ณ ตอนนั้นครับ ส่วนตอนนี้ก็อาจจะต้องจับตาดู แล้วก็อย่าดูแค่ข้างนอก ดู Balance Sheet ด้วยนะ ดูในแง่ของการทำธุรกิจจริง ๆ ครับ
ใครไม่อยากพลาดสาระความรู้เรื่องลงทุนดีๆที่ทันโลก ก็อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ทันโลกกับ Trader KP ด้วยนะคะ